บรรยากาศนะครับชายเขาอันสวยงามอาจจะมีแสงส่องนิดนึงเพราะแดดข้างนอกเนี่ยแรงมากเลย นะครับ นี่เราก็กำลังจะขับรถนะผ่าเขา นะครับเช่นเคยนะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบบรรยากาศนะครับ อะไรประมาณนี้นะสวยงาม ทุ่งข้าวอะไรเงี้ย นะครับ นี่เราจะขึ้นเขาละ โค้งอันตรายนะครับเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งกรุณาขับรถด้วยความระมัดระวัง แต่คุณแซงไปเร็วเร็วเร็วเลย ก็ให้ขับแค่90 30อะไรเงี้ย แต่คุณไปทีฟู่ นะครับ ตอนนี้ช่องทางผ่าเขาแล้ว ผ่าเขาแล้ว <coughs> สวยงามนะครับ ต้องแตะเบรกช่วยหน่อยนะครับ มี paddle shift ก็ นั่นเกียร์ slow ลงมาเลยนะครับ ทางขึ้นเขาลงเขา สวยงามครับ ขึ้นไปแล้ววืดมาเลย กดเกียร์ก่อน เห็นไหมครับ นี่บรรยากาศ ข้างทางนะเดี๋ยวจะดูนะวิวนะครับนี่คือวิว ชายเขา ประมาณนี้นะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ นี่ นี่ครับบรรยากาศสวยงามมาข้างทางนะครับ ประมาณนี้ครับ แนว adventure นะท่านต้องคงจะชอบกันนะครับ ลุงเกียงก็ไม่กล้าจะขับเร็วนะลุงเกียงไม่ใช่คนประมาท ไปแก่งเกาะใหญ่บึงบอระเพ็ดอะไรก็ไปได้นะเส้นนี้ นะครับ เป็นไงสวยงามนะครับ ทางโค้ง นะครับ นี่ครับบรรยากาศ ด้านล่างเขานะ จะเป็นปลูกข้าวโพดอะไรกันประมาณเนี้ย นะครับ ติดเสาเอด้านหน้า ของเขาอื่นนี่เราก็ข้ามมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเส้นโน้นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร นะ ครับ อันนี้คือแยกเขาน้ำอุ่นนะ นี่เราตรงไปนะครับบ้านเขาชนกันนะ18 กิโล นะครับ บ้านเขาชนกันบ้านอุดมทรัพย์ไปแก่งเกาะใหญ่ก็ไปเส้นนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยบรรยากาศสวยงามโครงการพระราชดำรินะครับบ้านเล็กในป่าใหญ่ก็เส้นนี้ นะครับ นี่เลย สองฟากทางก็เป็นแบบนะ ข้าวของเครื่องใช้ก็ดีก็มีอยู่นะครับ ผ่าน ด้านหน้านี่ก็จะเป็นโรงพยาบาลปางศิลาทองนะครับ ประมาณนี้นี่เริ่มจะขึ้นมอแล้ว ลุงเกียงชอบมากเลยเส้นนี้ชอบ มัน สนุกดีครับขึ้นเขาลงเขาลงมอท่านจะเห็นด้านหน้าเป็นมอแล้ว นะ ขึ้นมอแล้วจ้า ขึ้นมอแล้วนะจ้า นี่ชอบมากเลยเกียงชอบ แนว adventure นะครับ โอ้โหอืดเลยนะครับ ในกล้องอาจจะ มองไปเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ลง นี่แบบลงให้หัวปักไปเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ สวยงามครับ แบบขึ้นแบบไม่เห็นเลยแล้วก็ลงไป กี่มอนับเองครับลุงเกียงนับไม่ไหวแล้ว ลุงเกียงต้องดูทางนะ แล้วก็ลงมาครับในบ้านอุดมทรัพย์นะ ต้องเร่งขึ้นหน่อย บ้าขึ้นไปนะครับแล้วก็เราก็ลงมออีกนะ แล้วไปขึ้นอีกทีด้านหน้านู้น เส้นทางบ้านเขาชนกันนะไปโผล่ลาดยาวก็ได้อันนี้ขึ้นมอแล้วนะครับ ขึ้นมออีกแล้ว วาบลงไป โอ้ แล้วก็ลงใหม่ครับ นี่ เส้นทางดีนะ ส่วนชายเขาจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ขึ้นเขาอีกหนึ่งรอบ ขึ้นมอขึ้นมอจ้า สองข้างทางก็นะครับ ขายของด้วยของฝากของป่านะครับ ประมาณนี้ แต่ชอบมากเลยนะครับขึ้นมอลงมอเนี่ย มันขี่แล้วมันเพลินดีนะ ลุงเกียงว่ามันเพลินดีนะ การขับรถผ่อนคลายการขับรถยังไงให้มีความสุขนะ ลุงเกียงว่าแบบนี้ ผ่อนคลายนะผ่อนคลายดีดีที่สุดละ ก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ชื่นชอบนะครับอย่าลืมนะเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามลุงกันด้วยนะครับ เดี๋ยวลุงจะทำคลิปอะไรแบบใหม่ๆมาอีกนะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไรนั้นเดี๋ยวโปรดติดตามอีกทีนะครับผม ว้าว
Baby, I want you to know.